ดูดวงราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงการงาน ในเดือนนี้คุณจะต้องถืองานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังต้องคอยทำงานด่วนงานเร่งที่ค่อนข้างเยอะ อาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยมากๆ หรืออาจรู้สึกว่าเงินที่ได้ไม่ค่อยคุ้มกับการลงแรงทำงานสักเท่าไหร่ นอกจากนี้ในเดือนนี้ต้องระวังการทำงานหลายอย่างมากเกินไป จนงานหลุด ส่งงานไม่ทัน ดวงการเงิน เป็นเดือนที่คุณจะต้องหมุนเงินค่อนข้างเยอะ คุณจะมีค่าใช้จ่ายที่ไหลมาจากเดือนก่อนแล้วมากองรวมกันในเดือนนี้ นอกจากนี้คุณจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับตัวเองที่เยอะ เช่น ค่าความสวยงาม หรือการดูแลตัวเองที่มากขึ้น ดวงความรัก สำหรับคนโสด ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนจากทางไกลเข้ามา แต่เขาอาจไม่ได้เปิดใจให้คุณแค่คนเดียว แต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นเพื่อนกันไปก่อนได้ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงเดือนนี้คุณกับคนรักอาจไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ ต่างคนต่างโฟกัสเรื่องของตัวเอง อาจพากันเดินทางไกลเพื่อแก้เคล็ดเรื่องความสัมพันธ์ที่จืดชืด ปัญหาสุขภาพ ระวังปัญหาที่เกี่ยวกับมดลูกหรือปอดและระบบทางเดินหายใจ